สวัสดีค่ะ น้องๆซ้อมเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลงมาแล้วลงมาแล้ว เป็นยังไงคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับคำชมเยอะเลย
หูจะตอบได้ป่ะเนี่ย
เอาผู้ว่าตั้งไหนก่อนทีมนี้เธอชนะเลิศว่าสัน
วันนี้ แดนพี่แดนเซอร์ทุกคนค่ะ เต้นดีขึ้นแล้วก็แบบ ก็ส่ำนี้ล่ะ น้อยๆแต่ว่าคุณภาพแข็ง
<laughs> อุ้ย
พี่แพท
คุณแม่ คุณแม่ขา เร็วเร็ว เร็วมาอันถือให้แน่ อันนี้ไปเก็บ แล้วคือฝ้าวเปิดแผลอีแม่ก็ได้
โมโมใส่ใจนะโม
เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศหลังซ้อมนะคะซ้อมแล้วทวนท่าเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว แล้วเรียบร้อย เอ๊ะเด็ก
เดี๋ยวถามราคาให้ต้องสั่ง มันจะได้เหมือนกันนะปลาคุณผงครูแท็กซี่แล้วก็อะไรอีกคนหนึ่ง ชุดโบราณ
ครูชมมาอย่างทีมนี้เขาชนะเลย
ๆอะไร วันนี้ครูชม
ผู้หญิงชนะเลิศ
ถ้าพวกเธอฝึกดีๆนะพวกเธอชนะเลิศเลย เออ
อาจจะมาแพงดอกลูกลาเข้าใจปะ
200
มันเป็นโบราณจริงๆมันอาจจะมาแพงก็ได้ เขากับหนาเลยเสื้อแม่
เดี๋ยว แม่บอกว่าหน้าโบราณใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วแม่จัดการให้
เออ เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ ไม่เหลือค่ะ
ไม่เอาไม่เหนื่อยสิ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
เอาคือได้ถือธงมา เดินไม่ไหวแล้วต้องมีไม้เท้า
โอ้
ใช้ไม้เท้าเดินแล้วหนึ่ง บอกไม่เหนื่อยค่ะแต่ใช้ไม้เท้าเดินค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ อู้กล่องกระเบอร์ดีดี
เก็บจ้ะ
อะไรเหรอ
หนูลืมเก็บจะโดนแล้ว
หนูลืมเก็บดีแต่บ่เสีย
ไม่มีใครกล้าไปหรอก
เหรอ
สีสันสดใสขนาดนี้
ไม่แต่ว่าครั้งหน้าเราห้ามลืมโอเคไหมของตัวเองต้องจัดการให้ดีๆอย่าลืมหลาย
หนูเป็นคนขี้ลืม
เป็นคนขี้ลืมก็เลิกขี้ลืมได้แล้ว
พูดเป็นตา
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคครับผม
เออโอเคก็โอเค อะไร ไหวเร็วจัง เพิ่งได้2 นาที
ที่เอาเกิบน้อย
เอาพนักงานแก่ตัวนี้ คนแก่เคยเห็นไหมคนแก่
คนแก่หนูก็แก่
ใช่ คนแก่
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
เอาก็เราไม่แก่ ก็นี่คนแก่
ก็รอแก่
เออเอาเฮ็ดไปอีหลาเนี่ยใดมันดีเฮ็ดรวด
เบนบ่เห็ดบ่
เก็บขยะด้วยนะ ขยะใครก็ช่างเราต้องเก็บ
รู้ค่ะ
เนี่ยเอ อย่าสอมาหมาซะมาเนี่ย ไปแก่ไปคนแก่คนแก่ ไปนี่ ทำความดีเก็บขยะอ้อมโดมเลยลูก <laughs> เอา ยังไม่เสร็จเลย ช่วยกันเราเป็นเด็กน้อยเด็กใหม่
ไม่รู้เก็บอันนี้เอง
เออ เราเป็นเด็กใหม่เราต้องเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นต่อไป เอาหลอดดิ <laughs> ช่วยกันช่วยกัน เออ พิมพ์เลย เออ เลี้ยงเกาะ
สองลองซื้อมาตั้งเดี๋ยวมี
เป็นหยังไผ
เอาเฮียเป็นอยู่ไหม
บ่เป็นแล้วลืมแล้ว
เอาบอกกับแม่มึง
ว้าย ผู้ใดละว่างยาน้อง ป๊าด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้เฒ่าทำลายเด็กหน่อยเคยเห็นบ่ เอ้ยปีกปีกแล้ว
งานงอก
เวนไม่ทำเลย เป็นไหน
ครับผม
<laughs> แน่
ไปห้องกันค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปค่ะ
ให้เดินไปส่งไหม
ไปค่ะ แต่อยากไปเหรอ
เอามันไม่ครบแปดก็ต้องไปสิ
เออไม่ครบแปดก็
เอาไม่ต้องเราเป็นคนถ่ายพวกเธอเป็นคนถูกถ่าย
ไม่จะชิงบ๊ายบาย
ไปเดินไป เดี๋ยวไปส่งไป
ต้องให้อาร์มนะเอาให้พี่อาร์มไหม
ใคร
พี่อาร์ม
เอาไว้ให้ทำไม
แกลืมไง
เออ ลืมอีกแล้ว เอาเด็กหน่อยคะสันๆคือยางไว้แท้
โอ้ยเจ้าของจะไม่ขาเย้า
ก็ยังบ่ทันเนาะ
พี่ก็ไม่ได้ง่ายดอก
เขาให้ขึ้นบนหมดไง
ย้ายไปไหนกันน่ะ
ย้ายขึ้นข้างบน
โอ้ยเธอฉันเนี่ยบ่เห็นขี้ตมบ่นี่
พี่เฮานี่ล่ะ
ไม่มีหรอกค่ะไม่มีไม่มีไม่มีที่ตรง
อย่าว่า
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
เดินรอด้วยสิ
เดินแบบรันเวย์เลย เนี่ยเดินอย่างเงี้ย
โอ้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 อย่าว่าบ่แม่นขี้ตมเด้อมื่นแล้ว มื้อเช้าก็พารอขี้ตมมื้อนี้ก็ยังมาพาอีกอยู่
อะไรนะ แล้วบอกกับคู่ถึงเด้อคุณเกียวเด้อ ซอยแน่
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว ติดแล้ว โอ้ยโอ้ย
เล่นอัพเรส
เฮ้ย
เอาผู้หอดได้ก็มูแล้วเอาไปหน่อย
โอ้ยเราขี้เกียจถอดรองเท้า
มาจะถ่ายเอง กันเลยเดี๋ยว
ใช่เอายังไม่ได้จริงหรอขอโทษนะ
โอ้ยยุงกัดเราอ่ะ
ทำไมไม่กัดมันก่อนอ่ะ
มันตัวเล็กไง เมื่อไหร่จะกลับเนี่ย
สักพักครับรอกินขนมพี่พึ่งอยู่ครับ
เอาพี่พึ่งไปไหน
พี่พึ่งไป เดินตลาด
ฮะ
ไปซื้อของกิน
เอาไปตอนไหน
เขาเป็นแม่ของบ้านเรา
ไปตั้งแต่ตอนไหน
ไปนานแล้วค่ะ
ไปนานแล้วอ่ะสัน เอาแล้ว บักแก้มใหญ่เริ่มแล้ว
เอาอุ้มฮักบอก
หนีแล้ว
ให้หมู
ลิขสิทธิ์มันแรงลิขสิทธิ์มันแรง มันอันตราย
ดูเขาให้หมู ดูเขาให้หมูมาแค่นี้
เขาไม่ได้เรียกว่าหมู วิญญาณ
ยานหมูเนี่ย
ใช่ครูให้เด็กๆย้ายขึ้นไปอยู่ชั้น2ให้หมดเลย
แล้วชั้นหนึ่งใครอยู่
ไม่รู้
วงใหญ่น่าจะของวงใหญ่ครับ
เออ
เอาวงใหญ่อยู่ตึกนี่บ่
กะแบ่งๆกันละมั้ง
แต่ว่าข้างนอกก็คือออกไปอยู่ได้แล้วใช่ไหม
สำหรับคนที่
ไปได้แล้ว
สำหรับคนที่มีภาระ
ใช่
ไปอยู่บ่
ไปหา
ไอคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ บ๊ายบาย เห็นหมด มันเห็นหมดเนี่ย บ๊ายบายนะจ๊ะ